เผลอแป๊บเดียวนะครับเดินทางมาถึง EP ที่ 9 แล้วสำหรับซีรีส์ Remember You คือเธอเรียกได้ว่าสนุกและเข้มข้นทุกตอนเลย ซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่มาเสริมทัพความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้ แถมยังถูกพูดถึงในโซเชียลอย่างมากก็คือรอน ภัทรพลที่รับบทปฐมกาล ฆาตกรต่อเนื่อง งานนี้เจ้าตัวก็ได้มาเล่าถึงบทบาทและการร่วมงานในซีรีส์เรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันครับ
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างตัวที่เป็นเวอร์ชั่นของเกาหลีเนี่ยก็มีกระแสตอบรับ แล้วพอเราไปพูดว่าเฮ้ยเนี่ยเราเล่นเรื่องนี้นะ แล้วเราก็รับบทเป็นตัวละครตัวเนี้ย ในเวอร์ชันไทยเนี่ยชื่อว่าปฐมกาลนะครับ ทุกคนก็บอกว่าดูแบบอยากรู้นะน่าติดตาม พอมาเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่มีมิติ แล้วก็เขามีวิธีคิดที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นครับ และตัวปฐมกาลเนี่ยก็เป็นตัวทำให้เรื่องราว ของ Remember You เนี่ยเกิดขึ้นเลยก็คือตัวละครตัวนี้โหยากครับยากยากเป็นตัวละครที่เขาไม่ได้มีวิธีคิดแบบปกติทั่วไป เพราะฉะนั้น ผมทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากครับกับการที่ว่าเราจะเข้าไปเป็นเขาเพราะว่าวิธีคิดเนี่ยเขาไม่เหมือนคนอื่นเลย คนจะมองว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาในการคิด วิธีการมุมมองอะไรเงี้ยภาพต่างๆของ character ต่างๆที่คนอ่านเข้าไปมองเข้าไปเนี่ยก็เดี๋ยวลองไปดูว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปต่างๆ ผลกระทบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของ Remember You เนี่ยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญแล้วมันมีผลกระทบยังไง ก็ต้องรอมาติดตาม แต่คือบอกเลยว่าสนุกครับสนุก
ในคืนนี้เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมครับ เมื่อเกิดคดีลักพาตัวและฆาตกรรมผู้หญิง ทีมสืบสวนจึงต้องเข้าไปสืบเรื่องนี้ทำให้สารวัตรธนันโดนทำร้าย และหมวดไอโดนจับตัวไปธันวาเพทายหมอกล้องที่ทานข้าวอยู่ด้วยกัน ได้รับแจ้งจากทีมสืบสวนทั้งสามจึงรีบออกไปช่วย
พบศพผู้หญิงแถวถนนราชพฤกษ์รีบไปดูกันเลยครับ
ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตได้ไม่เกิน1วัน และน่าจะถูกทรมานก่อนตายด้วยครับ
สวัสดีครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณหน่อย
ครับ
ฉันรู้สึกว่ามีคนแอบสะกดรอยตามฉันอยู่อะค่ะ
ผมยังไม่ได้ตอบแทนให้คุณเลย ที่คุณช่วยดูแลคดีของชลัดให้ ผมอยากเลี้ยงคุณเป็นการตอบแทน คุณบอกว่าคุณอยากรู้จักผมให้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ ผมก็อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เหมือนกัน
เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนต้องรอติดตาม Remember You คือเธอได้ทุกวันจันทร์ถึงอังคารเวลา 20 นาฬิกาทาง True Asian Series HD ช่อง 120239 และสามารถรับชมทางออนไลน์ได้ที่ TrueID Plus ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ